เอ้ยป้อจับเร็ว จับเลยป้อจับเลย
อร่อย
ทำเองก็บอกอร่อยดิแม่
อ้าวชิมดู
100 คูณ 3ได้เท่าไหร่ครับปีโป้
103 103
คูณ50ได้เท่าไหร่ 5,000 บาท สนับสนุนโดยน้ำปลาร้าตราส้มปล่อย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 
ปล่อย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  อร่อยรวยรวยอร่อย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 
วันนี้โชคดีมีเงินใช้ของเรานะครับมาอยู่กันที่นี่ศรีสะเกษครับ ทุกคนต้องรู้จักเลยในเรื่องของธรรมชาติในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของคนที่น่ารักโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ผ่านมาเป็นไวรัลเลยนะนั่นก็คือ ทุเรียนภูเขาไฟ และโดยเฉพาะหัวหอมแดงกระเทียมมันอุดมสมบูรณ์มากในการที่ทำนะฮะเป็นแหล่งที่มีวัตถุดิบที่ดีอันดับต้นๆของประเทศไทยที่เอามาทำน้ำปลาร้าแล้วอร่อยมากฮะใครดูอยู่ขอให้รวยไป สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโตโน่ครับ
ขายทุกวันเหรอ
ครับ
แล้ววันหนึ่งขายได้กี่บาทครับ
1,000 กว่าบาทครับ
1,000 กว่าบาทเหรอโตโน่เอาเงินไปทำอะไรอ่ะ
ก็เอาเก็บไว้ครับ
เอาเก็บไว้เอาซ่อนไว้ <laughs> เนี่ยไม่ได้เอาคืนไปเอาคืนโตโน่อ่ะ เอาไปฝากเพื่อนด้วยอ่ะ
กล่องละ
เอาไปฝากเพื่อนนะ
กล่อง
กินข้าวยังวัยรุ่นเอามา ทั้งหมดกล่อง20 บาท58กล่องนะและกล่อง30 บาท10กล่องทั้งหมดเท่าไหร่
1,460
1,460 บาทโอนมาให้ 3,000 3,000 นะโอเคนะเนี่ยอยากเห็นทุกคนแบบว่าตั้งใจทำมาหากินแบบนี้ตั้งแต่เด็กตัดความสนุกของเด็กไปเพื่อที่จะมาทำมาหากินของตัวเองด้วยนะโอ้โหโตโน่แห่งศรีสะเกษเป็นเด็กดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ ป้อนี่ใช่ไหมที่บ่อเรามีปลาอยู่ในเนี้ย
ใช่
น้ำปลาร้าที่เขาทำเขามาจากปลาในนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมันเป็นปลาอะไรอ่ะ
ปลากระดี
ในบ่อนี้มีปลากระดี่แล้วมีปลาอะไรอีกบ้าง
ปลาช่อนแล้วก็ปลาหมอแล้วก็ปลาดุก
เมื่อวานนี้น้ำมันยังถึงตรงไหนอยู่เมื่อวาน
ถึงตรงแถวนี้
แล้วน้ำมันไปไหนอ่ะ
เขาสูบขึ้นไปบนบกแล้ว
ให้สูบทำไมขึ้นไปบน
ทำให้น้ำมันบกแล้วก็จะจับปลาได้
อ๋อให้น้ำมันหมดเราถึงจะจับปลาได้ใช่ไหม
ใช่
แล้วพอจับปลาได้แล้วเขาเอาไปทำอะไร
ทำอาหารได้
ทำอะไรบ้าง
ทำปลาร้าแล้วก็ทำอาหารได้หลายเมนูเลย
พี่โป้ชอบกินปลาร้าไหม
ชอบ
ชอบเหรอทำไมกินปลาร้าชอบอ่ะ
เพราะมันเอาใส่ส้มตำแล้วมันอร่อย
แล้วปีโป้เรียนปออะไรแล้วเนี่ย
ป.1 ครับ
ป.1กี่ขวบแล้วครับ
7 ขวบครับ
ปีโป้สอบได้ที่อะไร
ได้ที่2
ได้ที่2ด้วยโอ้โหเก่งนะเนี่ยแล้วทำไมไม่ได้ที่1อ่ะ
เพื่อนเอาไปก่อน
เพื่อนเอาไปก่อน <laughs> ในนี้ตอนนี้เขาสูบน้ำออกตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ต่อจากนี้ไปนะตอนนี้ในน้ำมีปลาในนามีข้าวปลาในนี้เต็มไปหมดแล้วเป็นปลาที่ส่วนมากเป็นปลากระดีเป็นปลาที่เรียกว่ามีความอร่อยมากถ้าเอาไปทำน้ำปลาร้านะเราเอางี้ดีกว่าเราจะทำการแข่งขันจับปลาทั้งหมดในบ่อกันดีกว่าเราจะให้เวลา 20 นาทีใครจับปลาได้มากที่สุดนะคนนั้นจะได้รางวัลสูงสุดจากโชคดีมีเงินใช้ไปลุยไปเตรียมตัวพ่อแม่พี่น้อง ยายชื่ออะไรจ๊ะ
สีสดไม่งาม
ยายอายุเท่าไหร่
75
เคยจับปลาบ้างเปล่า
เคย
จับเก่งไหมจ๊ะ
ไม่รู้ว่าจะเก่งไม่เก่ง
เอาละพร้อมไหม
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วนะ1 2 3ไป เย้ เร็วโป้เร็วไปโป้ เอ้ยโป้จับเร็ว โป้จับเลยโป้จับเลยโป้จับเลย เอา โป้ตะครุบเลย1 2 3โอ้โห ปลาช่อนน่ะ เหลืออีก1 นาทีหมดเวลา
ไม่ได้แดกผมหรอก
5 4 3 2หมดเวลาหยุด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  โอ้โหกองเชียร์กองเชียร์ลุงสายันช่างไว้เลย ลุงสายันได้3กิโล2ขีดแม่ปองได้6กิโล3ขีด พี่ใจได้ 16.3 กิโล นี่ชื่ออะไรนะ
พี่วันวิภาจ้ะ
พี่วันวิภาได้ 18.3 เอาแล้วคนเก่งของเราปีโป้ได้เท่าไหร่ 4.2 กิโลปีโป้ ยายอะไรนะ
ยายสีสดจ้ะ
ยายสีสดได้ไป7กิโล และผู้ชนะที่ได้น้ำหนักสูงสุดได้แก่ พี่วัน 18.3 กิโลพี่วัน 18.3 กิโล งานนี้มีเฉพาะที่1กับที่2เท่านั้นที่1คือพี่วันคนเดียวที่2คือทั้งหมดผู้เข้าแข่งขัน ที่2จะได้คนละ 1,000 บาท พี่วันที่1ได้รับรางวัล 5,000 บาทเอาไปเลย และมีรางวัลพิเศษนะครับเรียกว่านักจับปลาดีเด่นได้แก่น้องปีโป้อีก 1,000 บาท เงินทั้งหมดนะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์เพราะว่าไม่ใช่เงินพี่เปิ้ล เป็นเงินของผู้สนับสนุนใจดีเป็นเงินจากน้ำปลาร้าตาส้มป่อยและที่สำคัญนั่นก็คือเงินจากมิตรแท้ประกันภัยเพราะทุกคนมีความพยายามทุกคนตั้งใจทำมาหากินเพราะฉะนั้นมิตรแท้ประกันภัยพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างทุกคนตลอดไป ไม่ว่าทุกคนจะอยู่ที่ไหนนะฮะพี่น้องชาวไทยพี่เปิ้ลและพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ เย้ โชคดีมีเงินใช้มาทั้งทีกองเชียร์มันก็ต้องไม่น้อยหน้าเอาละพ่อแม่พี่น้องเตรียมโชคดีกันเลยไป
เอาเลยไหมเอาเลยไหม สีแดงค่ะเนียนบอก
สวัสดีค่ะ
ขอให้โชคดีมีเงินนะเย้
โชคดีมีเงินใช้เด้อลูกหลานเด้อ
เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูการทำปลาร้าแบบภูมิปัญญาชาวบ้านเลยนะอันนี้เป็นต้นตำรับแบบสืบทอดต่อมาตั้งแต่สมัยโบราณหลังจากที่เราจับปลากันมาแล้วโอ้โหโคตรเหนื่อยเลย กว่าจะได้มานะแล้วถ้าเขาเอามาทำแบบบ้านๆเลยอ่ะมันเป็นยังไงนี่เรามาที่บ้านของแม่ป่องกับลุงพานแม่ป่องสวัสดีครับ นี่โอ้โหกำลังเทเลยโอ้โหนี่คือปลากระดีที่จับได้เอามาล้างเสร็จนะคั่วเกล็ดออกนะนี่ พอเราได้ปลาแล้วแม่ป่องเอามาทำอะไรอ่ะ
ถอดเกล็ดทำความสะอาดแล้วไปหมัก ปลาสลิดถอดเกล็ด
อันนี้ปลาสลิด
ค่ะ ถ้าปลากระดีไม่ต้องถอดเกล็ด
กระดีไม่ต้องถอดเกล็ดเลย
ขี้มันก็ไม่เยอะ
กระดีนี่ตัวดีเลยตัวหอมเลยนะ ทำอย่างนี้มานานแล้วเหรอ
เพราะว่าหูความมานี่แม่ที่พาทำตลอดเลยเรื่องปลาร้านี่
ขาดไม่ได้เนาะน้ำปลาร้าเนาะ
ค่ะ ทุกปีต้องทำทุกปี ที่จำความได้มานี่
แล้วเมื่อก่อนแม่ทำอะไรมาบ้างอะ
เรียนจบป.4 ทำนาเลี้ยงควายไถนาดำนามาตลอดชีวิตนี่คืออยู่แต่บ้าน
แล้วเป็นไงทำนาได้เงินเยอะไหม
ก็บ่ได้ก็พอได้กินนี่ล่ะ แต่บ่ได้ซื้อข้าวกินจักเทื่อเพราะว่าทำนาตลอด <laughs> บ่
ไม่เคยซื้อข้าวกินเลย ปลูกกินเองตลอดเนาะทำไร่ทำนาทำปลาร้าแล้วชีวิตมีขึ้นมีลงบ้างไหม
ติดขัดก็มีอยู่มาติดหนี้นี่ล่ะพอมาเสียนี่มายืมเงินรอบแรกก็800,000มาซื้องัว
เหรอ
งัวบ่มีราคา ขายบ่ได้
ขายไม่ได้อีกเราทำนาปลูกข้าวเราได้เงินเยอะไหม
โอ้ยก็บ่ได้เยอะดอกข้าวมันก็บ่มีราคามันน้ำหลายมันก็ลางเทื่อก็ท่วมนา5 ไร่ขายได้10,000
10,000ต่อเดือน
บ่10,000ต่อเดือนหยังปีหนึ่งล่ะ
นะ10,000ต่อปีทำนา5 ไร่ได้เดือนละ1,000 โอ้ตาย
ปีนั้นน้ำท่วม
ปีหนึ่งทำนาได้10,000ยังดีนะปลูกข้าวกินเองได้เนาะ
ค่ะ
ยังดีนะหาปลากินทำน้ำปลาร้ากินเองได้เนาะทำน้ำปลาร้านี่เราถือว่ามีรายได้ไหมแม่
มีรายได้อยู่
นอกจากกินเองแล้วมีรายได้ด้วย
ปีแรกๆก็ บ่เขาก็บ่รู้จักปีแรกๆก็ขายได้เทื่อละปีละ1,000ปีละ2,000เฮ็ดมาเรื่อยๆปีเรื่อยๆ
ปลามันเหลือเต็มไร่เต็มนาไปหมดเราก็เลยทำแล้วก็เอาไปส่งที่โรงงานที่เขาผลิตน้ำปลาร้าโดยตรงถือว่าน้ำปลาร้าเนี่ยสร้างรายได้ให้กับพวกเราถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
อุ้ยดีใจดีใจมากเลยที่ชาตินี้มีโอกาสได้ทำน้ำปลาร้าและยังช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องนะนี่แหละจึงเป็นที่มานะของน้ำปลาร้าชาวศรีสะเกษแท้ๆนั่นก็คือน้ำปลาร้า
ค่ะ ตาส้มป่อย
โอ้โห คุยกันมาเยอะแล้วนะเดี๋ยวขอดูขั้นตอนหน่อยว่าต่อไปเราจะทำอะไรต่อกันบ้างอ่ะ
ลำต้องคั่วถ้าคั่วมันจะหอมนี่
โอ้โห รู้ เราเทกันนะแล้วกินภายใน10 นาทีนะกว่ามันเราจะได้กินอร่อยอร่อยนี่ใช้เวลาเป็น1 ปีนะอย่างต่ำนะหมักแบบสูตรโบราณที่เขาหมักในไหนะน้ำปลาร้าตาส้มป่อยของเราเราก็หมักแบบนี้นะเหมือนแบบนี้เลยสูตรง่ายๆแบบนี้เลย
ปีแจ้ง
เคล็ดลับนะฮะที่จะบอกตรงนี้ลำที่จะใช้เนี่ยนะถ้าให้ดีต้องคั่วหน่อยๆเพราะความหอมมันจะเพิ่มขึ้นมาอีกถ้าเกิดเราไม่คั่วมันก็จะหอมประมาณนึงแต่พอคั่วปุ๊บเนี่ยมันกลิ่นมันจะตีจมูกขึ้นมาอีกแน่
เออ ลำ ค่ะ หอม
เรียกว่าจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยถือว่าเป็นอันดับต้นๆเลยนะเป็นแหล่งวัตถุดิบที่มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุดทำไมน้ำปลาร้าที่ผลิตจากศรีสะเกษมันถึงเรียกว่าเป็นสุดยอดในภาคอีสานเพราะว่ามันมาจากแม่น้ำมูลนั่นเอง จะมีส่วนที่เราหมักไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าว่าน้ำปลาร้าที่เราหมักกันเองเนี่ยเอาไปทำเมนูอะไรได้บ้างแล้วมันจะอร่อยขนาดไหนนะไป วันนี้เราทำเมนูอะไรแม่
ต้มปลาใส่ปลาร้า
ต้มปลาช่อน
ต้มปลาช่อน ไม่ต้องคน
ที่ ทำไมถึงไม่ต้องทน
ถ้าคนแล้วมันคาว
นะ
ใส่น้ำปลาร้า
นี่
อร่อย
ทำเองก็บอกอร่อยดิแม่
อ้าวชิมดู
<laughs> แซ่บบัว
แทบ
<laughs> ไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วนะลุยสู้ชีวิตมาตลอดเวลาแล้วหาด้วยโชคของเราบ้างดูนะปีโป้เขย่าภาวนาก่อนปีโป้อยากได้อะไร
ทำเป็น
ขอให้รางวัลที่หนึ่ง
<laughs> นั่งดีๆเลย
อันนั้นแหละอันนั้นแหละ
ไอ้ส้ม
ได้สีแดงแสดงว่าปีโป้จะได้แบงค์สีอะไร
แบงค์ร้อย
แบงค์ร้อยปีโป้เอาเลือกซองไหน ซองนี้ เปิดดู3 เท่า100 คูณ 3ได้เท่าไหร่ครับปีโป้
103 103
103เหรออ้าว100 มาทวนเลขกัน 100 1ใบคูณ1คูณ2คูณ3ได้เท่าไหร่
วันละหนูวันละหนูเลย
ได้300
แล้วถ้าคูณ4อ่ะ
ก็ได้400
แล้วถ้าคูณ5
ก็ได้500
คูณ50ได้เท่าไหร่ 5,000 บาท เอาไปเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ให้ทั้งครอบครัวเลยนะ
ขอบคุณ
เท่ากับทำนาได้ครึ่งปีนะแม่นะ
ค่ะ
โอเคขอให้โชคดีนะ เพื่อความสุขสบายของลูกหลานนะฮะสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องฝืนสู้กับธรรมชาติด้วยความเพียรพยายามของเราเราถึงจะรอดได้มิตรแท้ประกันภัยอยู่เคียงข้างพ่อแม่พี่น้องทุกคนอย่างนี้ตลอดไปนะครับขอให้ทุกคน
โชคดีมีเงินใช้
เย้ <laughs> มิตรแท้ประกันภัยก็จะขออยู่เคียงข้างทุกคนทุกความพยายามอย่างนี้ตลอดไปฮะหาเงินเยอะๆนะโอเคไหมไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงทางการคลังเลยนะ โอเคป่ะบริหารบ้านเมืองนะแล้วเป็นนายกรัฐมนตรีเลยนะ โอเคเอาละกูได้นายกคนต่อไปแล้วเว้ยเฮ้ย